สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทที่ 15-16 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพิพากษาแห่งขันธ์ทั้ง 7 ครับ ขอเชิญสงบใจด้วยการอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาในสวรรค์ผู้ทรงยุติธรรมและชอบธรรมสูงสุด ขอบคุณพระองค์สำหรับความรอดที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับผ่านทางความเชื่อในพระเยซู ขอทรงทำให้ใจของข้าพระองค์ทั้งหลายอ่อนลง เพื่อจะยอมรับความจริงแห่งพระวจนะ และขอทรงเสริมสร้างความเชื่อของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะวางใจในการพิพากษาที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โลกของเราเต็มไปด้วยความอยุติธรรมต่างๆ รวมถึงความยากจน ความอดอยาก ความไม่เท่าเทียม การเหยียดเชื้อชาติ การข่มเหง การล่วงละเมิด การค้าประเวณี การทุจริต และสงคราม คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ พระเจ้าทรงอยู่ที่ไหนในท่ามกลางเหตุการณ์เหล่านี้ และพระองค์จะทรงพิพากษาความอยุติธรรม พร้อมทั้งแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้องหรือไม่ ผมขอหนุนใจทุกท่านว่า พระเจ้าทรงยุติธรรม พระองค์จะทรงดำเนินการตามความยุติธรรมของพระองค์ โดยการพิพากษาของพระองค์หลั่งไหลมาจากพระลักษณะอันบริสุทธิ์และชอบธรรมของพระองค์ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 การเปิดเผยความยุติธรรมในสวรรค์ และส่วนที่ 2 การเปิดเผยความยุติธรรมบนโลก ข้อความสำคัญคือ ความยุติธรรมของพระเจ้า เผยให้เห็นพระเกียรติสิริอันควรค่าแก่การสรรเสริญ ส่วนที่ 1 การเปิดเผยความยุติธรรมในสวรรค์ ประเด็นที่ 1 คือการเตรียมการพิพากษาแห่งขันธ์ ข้าพเจ้าเห็นหมายสำคัญอันอัศจรรย์และยิ่งใหญ่อีกอย่างในสวรรค์ คือทูตสวรรค์7องค์กับวิบัติทั้ง7อันเป็นภัยพิบัติครั้งสุดท้าย เพราะพระพิโรธของพระเจ้าสิ้นสุดลงที่ภัยพิบัติเหล่านี้ นี่เป็นหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ เพราะเป็นการพิพากษาครั้งสุดท้าย ซึ่งการพิพากษาแห่งปลาและแรที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ในขณะที่การพิพากษาแห่งขันธ์ทั้ง7ที่กำลังจะเกิดขึ้น จะสมบูรณ์และหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพิโรธของพระเจ้ามาถึงจุดสูงสุด ความยุติธรรมของพระเจ้าหมายความว่าบาปจะต้องถูกจัดการ ถึงแม้การพิพากษาจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้า แต่ก็เป็นสัญญาณแห่งความหวังสำหรับผู้เชื่อ เพราะความชั่วร้ายจะไม่ถูกปล่อยให้ลอยนวล และความทุกข์ยากจะไม่คงอยู่ตลอดไป ประเด็นที่ 2 คือ การนมัสการสำหรับพระราชกิจอันชอบธรรม ข้าพเจ้าแลเห็นสิ่งหนึ่งคล้ายทะเลแก้วปนไฟ บรรดาผู้มีชัยชนะเหนือสัตว์ร้ายกับรูปจำลองและหมายเลขประจำชื่อของมัน ยืนอยู่ข้างๆทะเลนั้น ทะเลแก้วปนไฟเป็นสัญลักษณ์ของการพิพากษา และผู้มีชัยชนะคือผู้ที่ยังคงซื่อสัตย์ต่อพระคริสต์แม้จะถูกข่มเหง และผู้ที่อดทนต่อความอยุติธรรมจากน้ำมือของสัตว์ร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดามรณสักขี ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว บันทึกของคริสตจักรยุคแรกเรียกการตายของมรณสักขีว่าเป็นวันแห่งชัยชนะ เขาทั้งหลายถือพิณซึ่งพระเจ้าประทาน และขับร้องบทเพลงของโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้า และบทเพลงของพระเมสสโปดก เมื่อการพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระเจ้าใกล้เข้ามา การเฉลิมฉลองก็เริ่มต้นขึ้น โดยผู้มีชัยชนะจะเล่นพิณและขับร้องบทเพลงของโมเสสและของพระเมสสโปดก เพื่อรำลึกถึงการปลดปล่อยของอิสราเอลจากอียิปต์ อันเป็นเรื่องราวการไถ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพันธสัญญาเดิม ซึ่งการปลดปล่อยครั้งประวัติศาสตร์นี้เป็นการบอกล่วงหน้าถึงชัยชนะสูงสุดผ่านทางพระเยซูพระเมสสโปดกเหนือความชั่วร้ายและความอยุติธรรม ผู้มีชัยชนะขับร้องว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ พระราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ยิ่งนัก ข้าแต่องค์ราชันของทุกยุคสมัย วิถีของพระองค์ล้วนเที่ยงธรรมและเที่ยงแท้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าจะไม่เกรงกลัวพระองค์ และไม่เทิดทูนพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์แต่ผู้เดียวทรงบริสุทธิ์ มวลประชาชาติจะเข้ามาและกราบนมัสการต่อหน้าพระองค์ เพราะกิจอันชอบธรรมของพระองค์เป็นที่ประจักษ์แล้ว บทเพลงนี้แสดงให้เห็นว่า พระเจ้าเท่านั้นทรงมีความชอบธรรมที่จะพิพากษา เพราะพระองค์ทรงบริสุทธิ์ พระราชกิจของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ ไม่ใช่เพราะฤทธิอำนาจของพระองค์ แต่เพราะวิถีของพระองค์ยุติธรรม เที่ยงแท้และบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเป็นมาตรฐานสูงสุดของความชอบธรรม ความสมบูรณ์แบบ ความบริสุทธิ์ และความดีนิรันดร์ ความบริสุทธิ์ของพระองค์กำหนดว่าสิ่งใดถูกต้องและเป็นจริง ซึ่งทำให้พระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาที่สมบูรณ์แบบ ในขณะที่โลกละทิ้งพระเจ้าและจิตใจของมนุษย์ถูกบาปทำลายไปนั้น ความสับสนทางศีลธรรมก็เพิ่มมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การทุจริต ความไม่ซื่อสัตย์ อาชญากรรม และอันตรายต่อผู้คน ความโหดร้ายต่างๆถูกปลุกปั่นโดยซาตานและจิตใจของเราที่เต็มไปด้วยบาป ผู้ที่มองไม่เห็นความจริงดังกล่าวก็จะมุ่งความสนใจไปที่การบูชารูปเคารพของตนเท่านั้น และอาจถูกหลอกลวงจนกระทั่งโยนความผิดให้พระเจ้าในเรื่องความชั่วร้าย ความบริสุทธิ์ของพระเจ้าปลุกเร้าพระพิโรธของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงทราบถึงธรรมชาติซึ่งทำลายล้างของบาป ดังนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงกำหนดวันหนึ่งไว้เพื่อจัดการกับบาป ถึงแม้หลายคนอาจไม่ยำเกรงพระองค์ในเวลานี้ แต่ในที่สุดทุกคนจะก้มกราบพระองค์ พร้อมทั้งยอมรับความชอบธรรมและการพิพากษาของพระองค์ ประเด็นที่ 3 คือ ความยุติธรรมที่เกิดจากพระลักษณะของพระเจ้า หลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นพระวิหารในสวรรค์เปิดออก พระวิหารนั้นคือพระพลาแห่งสักขีพยาน พระพลาแห่งสักขีพยานอ้างอิงถึงพระบัญญัติ10ประการ ซึ่งเป็นพระบัญญัติที่พระเจ้าประทานแก่โมเสส และการพิพากษาจะขึ้นอยู่กับพระบัญญัติของพระองค์ ซึ่งสะท้อนถึงมาตรฐานและพระลักษณะของพระองค์ ทูตสวรรค์7องค์ที่ถือภัยพิบัติทั้ง7ออกมาจากพระวิหาร นุ่งห่มผ้าลินินสะอาดสุกใส คาดแถบทองคำที่อก แล้วหนึ่งในสิ่งมีชีวิตทั้งสี่หยิบขันทองคำ7ใบ ซึ่งเต็มด้วยพระพิโรธของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ตลอดกาล ส่งให้ทูตสวรรค์ทั้ง7และแล้วควันจากพระเกียรติสิริและเดชานุภาพของพระเจ้าก็ปกคลุมไปทั่วพระวิหาร ไม่มีผู้ใดเข้าไปในพระวิหารได้จนกว่าภัยพิบัติทั้ง7จากทูตสวรรค์7องค์จะเสร็จสมบูรณ์ ขันซึ่งเต็มไปด้วยพระพิโรธของพระเจ้าเป็นสัญญาณว่าบาปได้มาถึงจุดสูงสุดแล้ว และถึงเวลาที่พระองค์จะต้องทรงพิพากษา ส่วนควันซึ่งปกคลุมไปทั่วพระวิหารมาจากพระเจ้าที่ทรงปรากฏพระองค์อย่างทรงสง่าราศี และควันจะหนามากจนไม่มีผู้ใดสามารถเข้าใกล้พระองค์ได้จนกว่าการพิพากษาจะเสร็จสิ้น ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดยั้งการพิพากษาอันชอบธรรมนี้ได้ หลักการที่ 1 พระลักษณะอันชอบธรรมของพระเจ้ารับประกันว่าการพิพากษานั้นยุติธรรมและเด็ดขาด เราทุกคนต้องเผชิญกับการพิพากษาสำหรับบาปของเรา ไม่ว่าจะโดยรับการพิพากษาของพระเจ้าที่มีต่อพระเยซูผ่านทางความเชื่อเพื่อรับความรอด หรือโดยแบกรับผลที่ตามมาของบาปนั้นด้วยตนเอง การพิพากษาของพระเจ้ามีรากฐานมาจากพระลักษณะอันสมบูรณ์แบบของพระองค์ และพระองค์ทรงมีสิทธิ์ที่จะพิพากษาโดยเด็ดขาด เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า หากคุณสงสัยในพระวจนะของพระองค์ และหวังว่าจะไม่มีการพิพากษา คุณก็อาจมองข้ามความร้ายแรงของบาปและความชั่วร้าย การพิพากษาของพระเจ้าซึ่งรวมถึงพระพิโรธอันชอบธรรมของพระองค์นั้น ไม่ได้แยกออกจากความรักของพระองค์ แต่การพิพากษานี้เป็นการปกป้องสิทธิ์ให้กับผู้ที่ได้รับความอยุติธรรม และเป็นการยืนยันถึงธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของพระองค์ สักวันหนึ่ง การพิพากษาอันชอบธรรมของพระเจ้าจะเกิดขึ้น เพื่อถวายพระเกียรติสิริแด่พระนามของพระองค์ ส่วนที่ยากที่สุดของการพิพากษานี้ก็คือ การแยกจากกันชั่วนิรันดร์สำหรับผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้า ถึงแม้การที่เรานึกถึงใครก็ตามที่กำลังจะเผชิญหน้ากับการพิพากษาดังกล่าว จะทำให้เราลำบากใจ แต่พระเจ้าก็ทรงประสงค์ให้ผู้คนกลับใจใหม่ ดังที่พระธรรม2เปโตรกล่าวไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเชื่องช้าที่จะทำตามพระสัญญาอย่างที่บางคนคิด แต่ทรงอดทนต่อท่าน เพราะพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ผู้ใดพินาศ แต่ทรงประสงค์ให้ทุกคนกลับใจใหม่ เมื่อพิจารณาถึงความอดทนและความรักของพระเจ้าแล้ว คุณเข้าใจการพิพากษาอันชอบธรรมของพระองค์อย่างไร การใคร่ครวญพระลักษณะของพระเจ้าทำให้คุณวางใจในการพิพากษาอันยุติธรรมและเด็ดขาดของพระองค์มากขึ้นอย่างไร ส่วนที่ 2 การเปิดเผยความยุติธรรมบนโลก ประเด็นที่ 1 คือ ขัน6ใบแรก จากนั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังออกมาจากพระวิหาร สั่งทูตสวรรค์ทั้ง7ว่า จงไปเทพระพิโรธของพระเจ้าที่อยู่ในขันทั้ง7ลงบนโลกเถิด ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 16 ขันทั้ง7แห่งพระพิโรธของพระเจ้าจะถูกเทลงบนโลก โดยแต่ละใบจะนำมาซึ่งการพิพากษาที่ส่งผลร้ายแรง การพิพากษาแห่งขันทั้ง7นี้ มีบางส่วนคล้ายคลึงกับภัยพิบัติในอียิปต์หรือการพิพากษาครั้งอื่นๆของพระเจ้า พร้อมทั้งแสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมของพระเจ้าได้รับการควบคุมไว้และครบถ้วน ทูตสวรรค์องค์แรกออกไปเทขันของตนลงบนแผ่นดินโลก แผลร้ายน่าเกลียดที่สร้างความเจ็บปวดก็เกิดขึ้นที่ตัวของบรรดาผู้มีเครื่องหมายของสัตว์ร้ายและกราบนมัสการรูปจำลองของมัน เครื่องหมายของสัตว์ร้ายเคยทำให้บรรดาผู้ที่มีเครื่องหมายนี้ได้เพลิดเพลินกับความมั่งคั่งและความสะดวกสบายบนโลก แต่เวลานี้เครื่องหมายดังกล่าวประทับพวกเขาไว้ด้วยแผลร้ายน่าเกลียดอันแสนเจ็บปวด ทูตสวรรค์องค์ที่สองเทขันของตนลงบนทะเล ทะเลก็กลายเป็นเลือดดั่งเลือดของคนตาย สิ่งมีชีวิตในนั้นจึงตายหมด ทูตสวรรค์องค์ที่สามเทขันของตนลงบนแม่น้ำและบ่อน้ำพุทั้งหลาย น้ำก็กลายเป็นเลือด ขันใบที่สองและใบที่สามเปลี่ยนน้ำทะเลและน้ำจืดให้กลายเป็นเลือด ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตตายหมด แล้วข้าพเจ้าได้ยินทูตสวรรค์ผู้ดูแลห้วงน้ำกล่าวว่า ข้าแต่องค์ผู้บริสุทธิ์ พระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน พระองค์ทรงพิพากษาลงโทษอย่างยุติธรรมแล้ว เนื่องจากพวกเขาทำให้ประชากรของพระเจ้าและผู้เผยพระวจนะของพระองค์ต้องหลั่งเลือด สมควรแล้วที่พระองค์ทรงให้พวกเขาดื่มเลือด ธรรมชาตินิรันดร์ของพระเจ้ารับประกันว่าการพิพากษาของพระองค์ยุติธรรม พระองค์ทรงเห็นทุกสิ่งตามที่เป็นจริงตลอดเวลา และทรงเห็นการกระทำของผู้ที่ทำให้ประชากรของพระองค์ต้องหลั่งเลือด ด้วยความยุติธรรมอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้า ผู้ที่ข่มเหงและฆ่าผู้เชื่อจะได้รับการตอบแทนอย่างสาสม กล่าวคือ พวกเขาจะได้รับการตอบแทนกลับคืนไปในสิ่งที่ตนเองกระทำต่อผู้อื่น ทูตสวรรค์องค์ที่ 4 เทขันของตนลงบนดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็ได้รับอำนาจที่จะแผดแสงเผามนุษย์ พวกเขาถูกความร้อนแรงกล้าแผดเผา และพวกเขาแช่งด่าพระนามของพระเจ้าผู้ทรงควบคุมภัยพิบัติเหล่านี้ แต่พวกเขาไม่ยอมกลับใจสำนึกผิดและถวายพระเกียรติสิริแด่พระองค์ ขันใบที่ 4 ถูกเทลงบนดวงอาทิตย์ทำให้เกิดความร้อนอย่างรุนแรงจนแผดเผาผู้ไม่เชื่อ ถึงแม้จะรู้ว่าเป็นการพิพากษาของพระเจ้า แต่พวกเขาก็ยังปฏิเสธที่จะกลับใจสำนึกผิด ทูตสวรรค์องค์ที่ 5 เทขันของตนลงบนบัลลังก์ของสัตว์ร้ายนั้น อาณาจักรของมันก็จมดิ่งสู่ความมืดมิด ผู้คนกัดลิ้นด้วยความทุกข์ทรมาน และแช่งด่าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เพราะความเจ็บปวดรวดร้าวและแผลร้ายของตน แต่พวกเขาไม่ยอมกลับใจจากบาปที่ได้ทำไป ขันใบที่ 5 ถูกเทลงบนอาณาจักรของสัตว์ร้ายจนจมดิ่งสู่ความมืดมิด อาจเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายล้างรัฐบาลและอำนาจทางการเมืองบนโลก ซึ่งผู้ที่แสวงหาความช่วยเหลือจากรัฐบาลหรืออำนาจเหล่านั้นจะกลับพบว่าสิ่งเหล่านั้นกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต เรื่องนี้เผยให้เห็นว่าอำนาจใดๆในโลกไม่สามารถให้ความหวังได้เลย การพิพากษานำมาซึ่งความทุกข์ยากอย่างรุนแรง แต่ผู้ไม่เชื่อพระเจ้าจะปฏิเสธที่จะกลับใจใหม่ โดยยึดมั่นในบาปของตน แม้จะต้องเจ็บปวดก็ตาม พวกเขาสาปแช่งพระเจ้าแทนที่จะหันมาพึ่งพาพระองค์ หัวใจที่แข็งกระด้างของพวกเขาเผยให้เห็นผลที่ตามมาของบาป อันได้แก่ความสัมพันธ์ที่แตกสลาย ความเศร้าโศกเสียใจ และความเย่อหยิ่ง ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป หัวใจของพวกเขาก็จะด้านชา และไม่สามารถกลับใจใหม่ได้เลย การต่อต้านของพวกเขาทำให้ความยุติธรรมของพระเจ้าโดดเด่นขึ้นมา และสิ่งนี้ควรกระตุ้นให้เกิดความเร่งด่วนในการเข้าถึงผู้ที่อยู่ในเส้นทางต่อต้านพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงเมตตาและอดทน พระองค์ทรงยื่นเสนอพระคุณแก่ผู้คน จนกว่าโอกาสนั้นจะสิ้นสุดลง ทูตสวรรค์องค์ที่ 6 เทขันของตนลงบนแม่น้ำใหญ่ชื่อยูเฟรติส น้ำก็เหือดแห้งเพื่อเตรียมทางไว้สำหรับกษัตริย์ทั้งหลายจากตะวันออก ขันใบที่ 6 เตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับพระเจ้าครั้งสุดท้าย โดยทำให้แม่น้ำยูเฟรติสเหือดแห้ง เพื่อเปิดทางให้กับกษัตริย์ทั้งหลายจากตะวันออกที่จะถูกวิญญาณของผีมารล่อลวงให้มา และข้าพเจ้าเห็นวิญญาณชั่วสามตนรูปร่างคล้ายกบ ออกมาจากปากพญานาคจากปากของสัตว์ร้ายและจากปากของผู้เผยพระวจนะเท็จ พวกมันเป็นวิญญาณของผีมารที่ทำหมายสำคัญต่างๆมันออกไปหาปวงกษัตริย์ทั่วโลกเพื่อระดมกษัตริย์เหล่านั้นมาทำสงครามในวันยิ่งใหญ่แห่งพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ วิญญาณชั่วเหล่านี้มีรูปร่างคล้ายกบและมีลักษณะคล้ายเทพเจ้าของอียิปต์ พวกมันแพร่กระจายคำโกหกและคำหลอกลวง พวกมันมีจุดประสงค์เพื่อรวบรวมกษัตริย์ของโลกสำหรับการเข้าร่วมต่อสู้ในสงครามครั้งสุดท้ายที่อารามาเกดโดน นักวิชาการมักเชื่อกันว่าอารามาเกดโดนคือภูเขาเมกิดโดในอิสราเอล ซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งการต่อสู้ สถานที่แห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายระหว่างพระเจ้ากับความชั่วร้าย แต่ท้ายที่สุดการเผชิญหน้าครั้งนี้จะเป็นภารกิจฆ่าตัวตายของผู้ที่ต่อต้านพระเจ้าตามที่พระธรรมวิวรณ์เปิดเผยเพราะการต่อสู้จะสิ้นสุดลงทันทีเมื่อพระเยซูทรงปรากฏพระองค์ ประเด็นที่ 2 คือการอวยพรของพระเยซู พระวจนะตอนนี้เป็นข้อความแทรกที่น่าสนใจซึ่งเราจะได้เห็นการเปิดเผยความยุติธรรมบนโลกผ่านทางการคุ้มครองของพระเจ้าสำหรับผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ พระเยซูตรัสว่า ดูเถิดเราจะมาเหมือนขโมยที่มาโดยไม่มีใครคาดคิด ความสุขมีแก่ผู้ที่ตื่นอยู่และแต่งตัวเตรียมพร้อมเพื่อพวกเขาจะได้ไม่ต้องเดินเปลือยกายให้อับอายขายหน้า พระเยซูทรงเตือนว่าการเสด็จกลับมาของพระองค์จะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดโดยทรงเรียกร้องให้ผู้เชื่อตื่นตัวและสวมเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมของพระองค์ตลอดเวลา ความชอบธรรมที่เราได้รับผ่านทางการกลับใจใหม่และความเชื่อนี้จะปกป้องเราจากพระพิโรธของพระเจ้าเพราะพระเยซูได้ทรงแบกรับพระพิโรธนั้นไว้เพื่อเราแล้ว อย่างไรก็ตามผู้ไม่เชื่อจะต้องเผชิญกับการพิพากษาชั่วนิรันดร์ซึ่งเป็นการลงโทษที่น่ากลัวและรุนแรงที่สุด ประเด็นที่ 3 คือขันใบที่ 7 แล้ววิญญาณชั่วทั้ง3ก็ระดมกษัตริย์ทั้งหลายมาชุมนุมกัน ในที่ซึ่งภาษาฮีบรูเรียกว่าอารามาเกดโดน ทูตสวรรค์องค์ที่ 7 เทขันของตนลงในอากาศและมีเสียงมาจากพระที่นั่งในพระวิหารว่าสำเร็จแล้ว ขันใบที่ 7 ถูกเทลงในอากาศซึ่งก็คือการโจมตีอาณาจักรของซาตานโดยตรงเนื่องจากซาตานคือเจ้าแห่งย่านฟ้าอากาศ ซาตานผู้ซึ่งนำบาปเข้ามาจะต้องถูกพิพากษาเพื่อความชั่วร้ายจะถูกกำจัดไป จากนั้นเกิดฟ้าแลบแวบวาบ เสียงครึงครืน เสียงฟ้าร้องกึกก้อง และแผ่นดินไหวครั้งรุนแรง นับตั้งแต่มนุษย์อยู่บนโลกมา ไม่เคยมีแผ่นดินไหวร้ายแรงเช่นครั้งนี้เลย มหานครแยกออกเป็น3ส่วน เมืองใหญ่ๆของประเทศต่างๆพังทลายลง พระเจ้าทรงจดจำบาปของบาบิโลนมหานครได้ พระองค์ทรงให้มันดื่มจากถ้วยที่เต็มด้วยเหล้าองุ่นแห่งพระพิโรธอันใหญ่หลวงของพระองค์ บาบิโลนซึ่งเป็นระบบของโลกจะแตกแยกเป็นส่วนๆ และเมืองใหญ่ๆจะพังทลายลง ทันใดนั้นทุกสิ่งที่คนชั่วสร้างขึ้นก็จะถูกทำลาย ความเจริญรุ่งเรืองที่เครื่องหมายของสัตว์ร้ายได้สัญญาไว้จะถูกเปิดเผยว่าเป็นหายนะโดยสิ้นเชิง ในขณะที่พระพิโรธอันเต็มเปี่ยมของพระเจ้าจะทำลายรูปเคารพของพวกเขา เกาะทุกเกาะและภูเขาทุกลูกจมหายไปหมด ลูกเห็บมหึมาตกจากฟ้าใส่ผู้คน แต่ละก้อนหนักราว 50 กิโลกรัม และพวกเขาแช่งด่าพระเจ้า เพราะภัยพิบัติจากลูกเห็บนี้ร้ายแรงยิ่งนัก สิ่งทรงสร้างสั่นสะเทือน ผู้ที่ไม่มีความชอบธรรมของพระคริสต์จะไม่มีทางหลบหนีจากพระพิโรธของพระเจ้าได้เลย และแม้ในขณะที่ลูกเห็บขนาดยักษ์ตกลงมา พวกเขาก็ยังคงแช่งด่าพระเจ้า นับว่าเป็นตอนจบที่เลวร้ายและทุกข์ทรมาน หลักการที่ 2 การพิพากษาครั้งสุดท้ายของพระเจ้านั้นชอบธรรมและหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระเจ้าทรงสร้างโลกขึ้นมาเพื่อจะอวยพรโลก แต่บาปได้ทำให้โลกเสื่อมทรามลง มนุษยชาติไม่กลับใจใหม่จากบาปของตน พร้อมกับวางใจในตนเองและสิ่งต่างๆในโลกมากกว่าวางใจในพระเจ้า อย่างไรก็ตาม สักวันหนึ่งพระเจ้าจะทรงเปิดเผยการหลอกลวงทั้งหมด จะทรงทำลายความปลอดภัยอันเป็นเท็จทั้งหมด และจะทรงชำระล้างบาปทั้งหมดให้หมดสิ้นไปจากโลก ในวันนั้นความชั่วร้ายจะไม่เหลืออยู่เลย และผู้ที่ยังคงปฏิเสธพระเจ้าก็จะต้องเผชิญกับผลที่ตามมาจากความกบฏของตนเอง โดยที่ไม่มีใครหนีรอดจากการพิพากษาอันชอบธรรมของพระองค์ได้เลย พระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่การทำลายล้าง แต่เป็นการไถ่บาป พระองค์จะทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นมาใหม่ พระองค์จะทรงสร้างโลกที่ปราศจากบาป ปราศจากความทุกข์ทรมาน และปราศจากความอยุติธรรม แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้น เราสามารถวางใจได้ว่าพระเจ้าจะทรงนำความยุติธรรมมาในที่สุด ถึงแม้ตอนนี้เราจะยังไม่เห็นก็ตาม ดังที่พระธรรมฮีบรูกล่าวไว้ว่า เพราะเรารู้จักพระองค์ผู้ตรัสว่า การแก้แค้นเป็นหน้าที่ของเราเอง เราจะคืนสนอง และว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพิพากษาประชากรของพระองค์ การตกอยู่ในอุ้งพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นั้นน่ากลัวนัก ขณะนี้คุณกำลังวางใจในความยุติธรรมของพระเจ้า หรือกำลังเคียดแค้นผู้ที่ทำผิดต่อคุณ ความแน่นอนของการพิพากษาของพระเจ้าท้าทายให้คุณแสดงความเมตตาและให้อภัยในวันนี้อย่างไร ความยุติธรรมของพระเจ้าในการพิพากษานำปวงประชาให้ยกย่องสรรเสริญพระองค์ ข้อความสำคัญคือ ความยุติธรรมของพระเจ้าเผยให้เห็นพระเกียรติสิริอันควรค่าแก่การสรรเสริญ ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และยุติธรรม ขอบคุณพระองค์สำหรับการพิพากษาอันสมบูรณ์แบบและเป็นจริง ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในความชอบธรรมของพระองค์ ดำเนินชีวิตในความหวังแห่งอาณาจักรที่จะมาถึงของพระองค์ ซื่อสัตย์ในการแบ่งปันความจริงแห่งข่าวประเสริฐกับผู้ที่ยังไม่รู้จักพระองค์ และยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อแม้จะเผชิญกับการทดลอง กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ